แน่นอนครับตอนนี้มีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามหลายแห่งที่น่าสนใจ หนึ่ง ภูเก็ตประเทศไทย เป็นเกาะที่มีชายหาดสวยงามน้ำทะเลใส และกิจกรรมทางน้ำมากมายทั้งการดำน้ำ พายเรือคายัก และปาร์ตี้ริมชายหาด สอง เกาะซานโตรนี กรีซ เป็นเกาะที่มีวิวทะเล และพระอาทิตย์ตกที่งดงามบ้านเรือนสีขาวที่สร้างอยู่บนหน้าผา และวิวที่สวยงามของทะเลอีเจียนทำให้ที่นี่เป็นที่นิยมมาก สาม เกียวโต ญี่ปุ่น เมืองที่เต็มไปด้วยวัดวาอารามศาลเจ้า และสวนสวยงามโดยเฉพาะในช่วงฤดูใบไม้ผลิที่ดอกซากุระบาน และฤดูใบไม้ร่วงที่ใบไม้เปลี่ยนสี สี่ แกรนด์แคนยอน สหรัฐอเมริกา หนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติของโลกที่นี่คุณสามารถเดินป่า ขี่ม้า หรือแค่เพลิดเพลินกับวิวที่น่าทึ่งของแคนยอน ห้า มัลดีฟส์สำหรับคนรักทะเล และการดำน้ำมัลดีฟส์มีรีสอร์ทหรูหราที่ตั้งอยู่บนเกาะเล็กๆ ที่มีน้ำทะเลใส และปะการังที่งดงาม หก ฟยอร์ดในนอร์เวย์ วิวที่งดงามของฟยอร์ดที่ล้อมรอบด้วยภูเขาสูง และน้ำทะเลสีฟ้าเข้มทำให้ที่นี่เป็นที่นิยมสำหรับการเดินป่าและการถ่ายภาพ เหล่านี้เป็นเพียงตัวอย่างเล็กน้อยเท่านั้น แต่แต่ละที่ก็มีเอกลักษณ์ และความงามที่แตกต่างกันออกไปครับ